สวัสดี สวัสดี และสวัสดีทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับชีวะฯกรอกหูนะครับ ในครั้งนี้ก็เป็น episode ที่เหมือนเดิมนะครับ เป็น episode ที่ 67 นะครับ หลายคนอาจจะแบบ เอ้ย เมื่อวานก็ 67 ทำไมวันนี้ 67 อีกแล้ว สหายทุกท่าน คำตอบก็คือว่า จำผิดนะ จำผิดมา 2 วันแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ตัวเลข episode ของเราคลาดเคลื่อนโดยมันเกินไป episode หนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาแก้ไขแล้วนะครับ ขอบคุณสมาชิกที่แอบทักมาบอกใน Open Chat ของเรานะครับ ว่าเฮ้ย เขียนเลขผิดหรือเปล่า ใช่ครับ เขียนเลขผิดนะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มเก็บเนื้อหากันนะครับสำหรับคนที่เข้ามา ครั้งแรกนะครับ สำหรับชีวะฯกรอกหูเนี่ยมันเป็นเหมือนเรายึด concept ตรงที่ว่าเราพยายามจะเก็บเนื้อหาเพื่อที่จะใช้ในการเตรียมสอบกันนะครับ ถ้าใคร อยากจะเก็บเนื้อหาหรือว่า เตรียมสอบไปพร้อมเราเนี่ยก็เข้ามาจอยได้นะครับ เราทำแบบนี้กันทุกๆวันในช่วงเวลาสักประมาณ 2 ทุ่ม แต่บางทีก็ 3 ทุ่ม บางทีก็ 4 ทุ่ม แล้วแต่ว่าวันนั้นเราจะหมดสภาพมากแค่ไหน แต่เราจะยืนพื้นไว้สักประมาณ 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มกันก็คือว่าเรามาอัปเดตก่อน นะครับสำหรับวันนี้เราอาจจะต้องเราบอกวันไปเลยแล้วกันนะว่าเราอัดทุกๆวันอะไรบ้างนะครับ ในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 23เขียนไปเลย เขียนไปให้รู้เลยว่าแบบเราอัปเดตกันทุกวัน 23 เดือนเมษถูกปะเดือน 5 ปี 2022 ใช่ไหม นะครับ ตอนนี้ ยอด community เราก็คือยอดทั้งหมด 1,866 นะครับ และหวังว่าหลายๆคนจะเข้ามาจอยกับพวกเรานะครับ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วหวังว่าเฮ้ย ทุกคนจะเห็นว่ามันพอที่จะมีประโยชน์ ถ้าใครพอเห็นว่ามีประโยชน์ก็เข้ามาจอยกับพวกเราได้นะครับ อ่ะทีนี้วันนี้เราจะพูดถึงอะไรนะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราพยายามที่จะเก็บเนื้อหากันก่อนนอนในเรื่องของ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสถูกปะการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยคือการแบ่งเซลล์เพื่อที่จะสร้าง เซลล์สืบพันธุ์ขึ้นมาถูกไหมจาก1เซลล์สุดท้ายท้ายสุดจบสิ้นกระบวนความแล้วจะได้เซลล์สืบพันธุ์ออกมาทั้งหมด4เซลล์โดยที่สารพันธุกรรมหรือโครโมโซมของมันเนี่ย DNA ของมันเนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะไปรวมกับตัวที่มันจะต้องการปฏิสนธิไงถูกปะแล้ว ครั้งล่าสุดที่เราพูดกันไปเนี่ยเราก็พูดถึงประเด็นของเจ้า โปรเฟส เราพูดถึงเราอาจจะใช้สีแดงนะเพื่อที่จะบอกว่าครั้งที่แล้วเราพูดถึงอะไรครั้งที่แล้วเราพูดถึง โปรเฟสไปทุกคน โปรเฟสไม่ใช่โปรเฟสธรรมดาโปรเฟส 1 ของกระบวนการไมโอซิสแล้วบอกว่าไอ้เจ้ากระบวนการเนี้ย มันล้อไปกับกระบวนการที่เกิดขึ้นด้วยที่มีชื่อว่า crossing over และกระบวนการนี้แหละเป็นกระบวนการสำคัญมากๆที่ส่งผลทำให้ สิ่งมีชีวิตเนี่ย เกิดความหลากหลายทางพันธุกรรมขึ้นแอบโน้ตไว้ให้ว่าตรงนี้แหละมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดความหลากหลายขึ้นนะครับทีนี้ จะใดต่อนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะพยายามเก็บเนื้อหากันต่อไปก็คือระยะที่มันต่อเนื่องมาจากระยะ Prophase 1 นะครับตัวนั้นมีชื่อว่าระยะ ลิ้นเปี้ยและลิ้นพันแล้วนะครับมีชื่อว่าระยะ Metaphase มาดูกันทุกคนสำหรับเจ้า พอนี้เสร็จแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาเก็บเนื้อหากันในส่วนของ Metaphase และไม่ใช่ Metaphase ธรรมดาต้องเขียนตัวเลขโรมันไว้ข้างหลังด้วยนะครับทุกคนคือ Metaphase 1 นั่นเองนะครับกระบวนการนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดจะใดขึ้นอย่างไรขึ้นกับเซลล์บ้างเนี่ย มันคือการแบ่งเซลล์เพราะฉะนั้นเราวาดเซลล์ขึ้นมาก่อนเลยทุกคนนี่ไง โบ๊ะบะขึ้นมาก่อนเลย ทีนี้พอเรามีเซลล์แล้วเนี่ยกระบวนการแบ่งเซลล์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกปะกระบวนการนี้เนี่ย มันเกิดการที่ว่าเจ้า คู่ของโฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ย มาเรียงตัวบริเวณกึ่งกลางเซลล์ทุกคน ขอเน้นว่ามันเป็นคู่ของโฮโมโลกัสโครโมโซมนะครับเพราะฉะนั้นเราวาดน่ารักน่ารัก วาดอย่างง่ายอย่างง่ายประมาณนี้นะครับเรียงตัวเป็นเคารพธงชาติเลย เรียงตัวตรงแนวตรงเนี้ยที่เราเรียกมันว่า เมตาอะไรนะ เมตาเฟสเพราะมันอยู่ในระยะเมตาเฟสใช่ปะ metaphase plate เป็นแกนที่มันอยู่ตรงกึ่งกลางของเซลล์เลยนะครับเขาพาคู่ของตัวเองมานี่เขาพาคู่ของตัวเองมาสวีท กันอยู่ตรงกึ่งกลางเซลล์แบบนี้นะครับ โดยที่บริเวณแนวกึ่งกลางเซลล์ตัวเนี้ยเรียกว่า metaphase plate นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ ยังไงต่อล่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในระยะนี้ก็คือว่าข้างๆของเขาเนี่ย ก็จะมีเจ้า เซนโทโซมมันคือเซนทิโอ2อันเรียงตัวตั้งฉากกันเนี่ยครับนะครับแล้วก็แต่ละข้างเนี่ยปลดปล่อยเส้นใยตรงนี้มาด้วยนี่ ภาพมันเอียงเดี๋ยวทุกคนเวียนหัวนี่กลับมาเป็นภาพตรงๆเหมือนเดิมเนาะ โอเค นะครับอ่ะ มีการสร้างเส้นใย spindle เข้าไปเกาะด้วย เกาะกับโครโมโซมที่ตำแหน่งใดเคย พูดคุยกันไปแล้วนะครับขึ้นต้นด้วยตัว K นะไคเนโทอะไรนะกลับไปทบทวนนะครับอ่ะ และตรงนี้ครับคือระยะคือกระบวนการที่เกิดขึ้นทั้งหมดของเจ้า เมตาเฟส 1 ก็คือเจ้าคู่ของ homologous chromosome หรือว่าเจ้าโครโมโซมคู่เหมือนภายในเซลล์ของเราเนี่ยมาคู่กันมันเหมือนมันพาแฟนมาแล้วมาเข้าแถวยืนตรงเป็นแถวตอนแบบนี้บริเวณกึ่งกลางเซลล์ที่เราเรียกมันว่า metaphase plate นั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของกระบวนการในระยะย่อยที่มีชื่อว่า metaphase 1 ที่มันต่อเนื่องมาจาก prophase 1 นะครับสำหรับครั้งหน้าใน episode ที่ 68 เราจะพาทุกคนเดินทางต่อครับเดินทางต่อพรุ่งนี้อย่าลืมมาทักทายพวกเรานะครับเราจะพาเดินทางต่อไปที่ระยะย่อยที่มีชื่อว่า anaphase 1 ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเซลล์ชนิดนี้นะครับวันนี้น่าจะไว้เท่านี้เนาะแล้วก็ถ้าอยากให้พวกเราทำต่อไปเยอะๆก็ฝากบอกเพื่อนที่โรงเรียนหรือฝากบอกรุ่นน้องรุ่นพี่ที่กำลังเตรียมสอบบอกว่าเฮ้ยพี่เฮ้ยน้องๆฉันว่าฉันมี channel ใน YouTube ไว้เขาเตรียมสอบกันทุกวันเข้าไปจอยๆกับเขาหน่อยเผื่อจะคะแนนดีขึ้นนะครับฝากพวกเราหน่อยนะครับใน YouTube Sciencestand แล้วก็ใน IG ของพวกเรามีชีตสรุปเพียบๆไปรับชมรับอ่านได้นะครับเราจดไว้ให้หมดแล้วหน้าที่ของทุกๆท่านก็คือรับไปอ่านรับไปฟังแล้วได้คะแนนงามๆและขอให้เตรียมสอบได้ดีสอบมหาลัยที่สมหวังนะครับแล้วก็ได้อย่างที่สมหวังแล้วก็ถ้าใครจะไปสอบแข่งขันสอวนใดๆเพชรยอดมกุฎใดๆก็ขอให้ได้อย่างที่หวังถ้ามีความขยันมากพอนะครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ง่วงนอนแล้วแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน episode หน้าคือ episode ที่ 68 ถ้าเรายังจำเลขผิดอีกรบกวนบอกเรามาใน Open Chat ที่เราเตรียมสอบกันด้วยนะครับวันนี้เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวเราใส่เพลงให้เป็นแบบว่าเพลงเป็น background กล่อมๆเนาะจะได้คล้อยหลับไปเหมือนเดิมครับเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ